สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมา รู้จักกับตัว Floor inlet นะครับ หรือเป็น Wall inlet ก็ได้ เป็นทั้งหัวจ่ายพื้นแล้วก็จ่ายผนังได้ด้วยในตัวเดียวกันนะครับ เห็นหน้าตาแบบอย่างนี้มันก็จะคล้ายๆกันกับที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวที่ขายดีก็จะเป็น หัวจ่าย PSF -20-W นะครับ ตัวนี้ อันนี้สำหรับตัวท่อที่เป็น 13.5 ซึ่งเป็นท่อที่มาตรฐานที่ใช้กับงานสระว่ายน้ำนะครับ ท่อ PVC นะครับ สีฟ้าที่หนาสุดเนี่ย 13.5 นะครับ ก็จะใช้กับตัว PSF -20 -W นะครับ ตัวนี้มันจะบางๆ แล้วก็สวมเข้าไปในท่อนะครับ 2 นิ้ว 13.5 ได้ แล้วก็ทากาวได้นะครับ อันนี้คือ PSF -20-W มันก็จะพอดีกับท่อ 13.5 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทาท่อทากาวแบบอย่างนี้นะครับ ก็จะพอดี ก็จะสวมแบบอย่างนี้ แต่ว่าตัวที่เรานำเสนอวันนี้ครับ กรณีที่ งานที่WinwinPool เราไม่ได้เดินระบบไว้ หรือลูกค้าเดินไว้เองนะครับ ก็หาท่อได้ตามแถวบ้านที่มีอยู่ ส่วนมากงานต่างจังหวัดเนี่ย เราจะหาท่อ 13.5 ยาก ผู้รับเหมาทั่วไปหรือเจ้าของบ้านก็จะเดินท่อไว้เลย 2 นิ้ว แต่ว่ามันจะเป็นคลาส 8.5 ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ ตัว fitting ที่เราจะใช้มันต้องเป็นตัวนี้นะครับ ถึงจะพอดีทากาวแล้วได้พอดีนะครับถ้าเป็นท่อ 8.5 เนี่ย ถ้าเราเอาตัวนี้เข้าไปใช้เนี่ยมันจะหลวมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันบาง ท่อ 8.5 เนี่ยไอ้รูตรงนี้มันจะบางกว่านะครับ มันจะบางกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ตัว PSF 20 เข้าไปเนี่ยมันจะหลวม วิธีแก้ไขปัญหานะครับ ตัวที่เราจะรู้จักกับมันวันนี้ก็คือ A-152 นะครับ เป็นสำหรับท่อ 8.5 นะครับ ตัวนี้มันจะหนาๆนะครับ หนาๆเพื่อที่จะเข้ากับท่อ 8.5 ซึ่งมัน แบบบางๆนะครับ ได้พอดีแล้วก็ทากาวนะ หน้าตาก็คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้จะออกสีครีมมากกว่านะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูซิว่าไอ้ที่ว่ามันหนามันบางอะไรยังไงเนี่ย ท่อ 8.5 เนี่ยรูมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ ใช้เวอร์เนียวัดให้ดูนะ ประมาณ 53 มิลนี่ครับ คือ sizing ด้านนอกมันนะครับ 53 มิลนะ ก็จะเป็นวงนอกมันจะกว้างกว่านะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะพอดีกับท่อ วงในของท่อ 8.5 นะครับ 2 นิ้ว 8.5 ถ้าเดินท่อ 2 นิ้ว 8.5 ไว้ต้องใช้ fitting ตัวนี้ครับถึงจะพอดีนะออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้กับตัว ท่อที่เดินเป็น 8.5 ไว้นะครับ ถ้าใครที่เดินท่อ 8.5 ไว้ ให้ใช้ A152 ตัวนี้ครับ สมัยก่อนการเดินท่อ 8.5 กับ 13.5 นั้น มีปัญหาเยอะนะครับ แต่ทุกวันนี้คน หลังจากที่ผมให้ความรู้ไปคนนะครับเกือบ 100% แล้วล่ะประมาณสัก 80% แล้วนะครับ เดินท่อ 13.5 ทั้งหมด ซึ่งก็จะต้องใช้ตัว นะครับ PSF-20-W ตัวนี้นะครับ ในการติดตั้ง fitting นะครับหัวจ่ายพื้นหัวจ่ายผนัง แต่ถ้ายังมีหลงเหลืออยู่ในการเดินท่อ 8.5 ไว้ต้องใช้ นะครับตัวนี้นะครับ A-152 นะครับ fitting นะครับ Floor inlet และ Wall inlet ในตัวเดียวกันนะครับ หัวจ่ายน้ำ วันนี้ผมวิชาจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ